สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้นะคะ รายการ GIFT-SHI on Air นะคะกิฟกับพี่ชีมาอยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กวัดสระแก้ว
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
วันนี้เรามาเลี้ยงอาหารเช้าแล้วก็กลางวันกับเด็กนะคะจำนวน900คน
ใช่เราก็ได้บอกบุญแล้วก็เปิดรับบริจาคของด้วย แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลของที่เนี่ยพอเรามาถึงเนี่ยตอนแรกเรายังไม่ได้รู้ข้อมูลลึกซึ้งนะคะ แต่ว่าข้อมูลลึกซึ้งเนี่ยเราได้ไปสัมภาษณ์ครูพงศ์ซึ่งเดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อไปตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันก่อนดีกว่านะคะ
ใช่ ใช่ ได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เรามีการเลี้ยงอาหารเช้าเด็กทั้งหมด 900 คน พอช่วงกลางวันเนี่ยเราไปไหว้พระนะคะ ที่วัดท่าสุทธาวาสมีการอธิษฐานขอขมาสวดมนต์หลังจากนั้นเนี่ยเรากลับมาตอนช่วงประมาณ 11 โมงเนี่ยนะคะ เราก็มาเลี้ยงอาหารกลางวัน ซึ่งอาหารกลางวันเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่สำหรับเด็กๆทุกคนนะคะ บรรยากาศที่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้าน มีหลายๆคนเคยอยู่ที่นี่มาก่อน แล้วก็ได้ออกไปใช้ชีวิต และได้มีโอกาสที่จะกลับมาทดแทนบุญคุณครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นี่ ทดแทนบุญคุณโรงเรียน แล้วก็กลับมาช่วยเหลือเด็กรุ่นต่อๆไปอีกมากมายเลยนะคะ ซึ่งกิฟมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก ทั้งตัวของคนที่ทำเองคือผู้มีจิตศรัทธา แล้วก็ต่อตัวเด็กๆทุกๆคนค่ะ
ที่นี่นะคะก็จะมีการดูแลกันเองจะมีพี่ดูแลน้องสอนในการที่จะไปล้างจานเก็บของก็จะมีเวรในการเก็บกวาดขยะด้วยจะทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าใน1วันเนี่ยจริงๆเขาต้องทำอะไรบ้างกับการที่ใช้ชีวิตประจำวันก็จะมีเรื่องของการเรียนหนังสืออีกเรียนหนังสือเนี่ยก็จะมีการดูแลแล้วใช้ของต่อกันได้อีกเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่อยากจะมาทำตรงนี้กันเพราะว่าเห็นเลยว่าโอ้ยตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงขั้นม.6 คุ้มมากๆของที่มาเนี่ยยังไงก็ได้ใช้
เป็นยังไงบ้างแต่ละคนอยู่ชั้นเรียนอะไรกันบ้างคะ
ม.1 ค่ะ
ป.4 ค่ะป.3 ค่ะป.4 ป.2 ค่ะป.2 ป.2
ตอนนี้อายุกันเท่าไหร่กันบ้างนี่แต่ละคนเท่าไหร่9 ขวบนี่เท่าไหร่อะ
14ค่ะ
10ค่ะไปไหนอะคะลูก เขินใช่ไหมปกติเวลาทานข้าวเช้าเนี่ยทานอะไรกัน
บางทีก็ได้กินข้าวต้มค่ะ
เดี๋ยวกลางวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ชอบป่ะ เดี๋ยวทางทีมพวกพี่นะจะมาพาเอาก๋วยเตี๋ยวไก่มาให้พวกหนูได้ชิมกันเจ้าเด็ดเจ้าดังเลยนะแล้วปกติทานข้าวเสร็จแล้วไปทำอะไรกันต่อคะเนี่ย
กินข้าวเสร็จเราก็จะกลับหอไปช่วยเขาทำงานบ้าน
ทำงานบ้านในหอใช่ไหมหอนี่คือเราไปนอนด้วยหรือเปล่าตรงนี้ อ๋อนอนด้วยแล้วเรียนที่ไหน
วัดสระแก้วค่ะ
ก็คือเป็นทั้งที่เป็นหอด้วยเป็นทั้งที่เรียนด้วยเนาะแล้วปกติเราจะมีเพลงประจำโรงเรียนไหมหรืออะไรไหมมีกิจกรรมอย่างนี้ไหม
มีค่ะ
เพลงอะไรอ่ะไหนลองบอกหน่อยสิ
วสกค่ะ
ไหนลองให้ฟังหน่อยสิ
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้อยู่ดีจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะพวกพี่อยากให้หนูแบบว่าตบมือพร้อมกัน1 2 1 2 3 1 2 1 2 1ทำได้ไหม1 2 1 2 3 1 2 1 2 1เย้ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มีกิจกรรมทำด้วยกันนะพี่กื๊ฟซ่ากับพี่ชินะคะได้นำของมากับทางทีมนะคะเดี๋ยวจะมีการเอาของมาให้เป็นขนมของใช้ส่วนตัวนะ ชื่ออะไรชื่ออะไรหนูชื่ออะไรมาคนสุดท้ายชื่ออะไรคะ สาลี่อายุเท่าไหร่คะ9 ขวบมีคนนี้ด้วยอ่ะคนนี้หน้าตาดีอ่ะมาหน่อยชื่ออะไรครับ
รีวายครับ
โอ้ยชื่อรีวายข้าวเต็มหน้าเลยอร่อยมากใช่ไหมโอเคปะเก็บปะ <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะอย่าลืมทักพวกพี่นะรู้จักกันแล้วนะพี่ชื่อพี่ชิอันนี้พี่กื๊ฟซ่าโอเคไหมคะเดี๋ยวเจอกันนะช่วงเที่ยงนะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะเลี้ยงอาหารกลางวันที่สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้านะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดท่าสุทาวาสอยู่ใกล้ๆกับวัดสระแก้วเลย ก่อนที่จะไหว้พระเราเข้าไปดูตุ๊กตาชาววังกันก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครูพงศ์ครับสิริพงศ์ปลุดไทยครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสระแก้วรุ่งโรจนกุลอุปถัมภ์ครับ
ก็ครูพงษ์เนี่ยนะคะ เคยเป็นเด็กวัดมาก่อนใช้คำนี้ใช่ไหมคะ
ครับเคยเป็นแล้วก็ยังเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ
เคยเป็น คำว่าสถานสงเคราะห์วัดสระแก้วเนี่ยกิฟขอถามตรงนี้เลยว่าเด็กที่มาอยู่ที่เนี่ยค่ะเป็นเด็กกำพร้าหรือว่าเป็นเด็กยากจน
ความเป็นมาของสถานสงเคราะห์ก่อนนะครับข้อแรกก็เริ่มก่อตั้งโดยหลวงพ่อฉบับขันติโกนะครับสรีระหลวงพ่ออยู่ด้านหลังนะครับในโรงแก้วปีนี้ก็34 ปีที่หลวงพ่อท่านมรณภาพไปแต่ก็ลูกศิษย์ก็ยังลงความเห็นว่าจะเก็บสรีระหลวงพ่อเอาไว้เพื่อเตือนสติเพื่อเป็นที่ศูนย์รวมของลูกศิษย์ทั้งหลายสำหรับการเริ่มตั้งสถานสงเคราะห์มาเนี่ยหลวงพ่อท่านก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันหลวงพ่อท่านก็เข้าใจในความที่เด็กๆขาดพ่อขาดแม่นี่เป็นอย่างไรหลวงพ่อก็เลยเริ่มเลี้ยงเด็กมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
ค่ะ
2485 เป็นต้นมา เราจะเห็นว่าวัดสระแก้วติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เมื่อก่อนจะเป็นเขาเรียกว่าแพไม้ไผ่พวกซุงต่างๆ ก็จะมาขึ้นลงตรงนี้ แล้วชีวิตของคนที่ไปกับแพลูกเขาก็จะไปกับแพด้วย ลูกก็ไม่ได้เรียนก็ชวนว่าให้มาอยู่ที่วัด แล้วก็มีเด็กๆที่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ในสมัยนั้นสำหรับเด็กที่มาอยู่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องกำพร้าอย่างเดียว ปัจจุบันนี้มีทั้งกำพร้าและยากจนด้วยสภาพครอบครัวไม่สามารถเลี้ยงดูบุตรได้อย่างเงี้ยครับก็มาฝากไว้ที่วัด
ค่ะ
พอหลังจากที่สำเร็จการศึกษาเรียนจบไปแล้ว เขาก็ออกไปใช้ชีวิตในสังคมมีหน้าที่การงานทำเหมือนกับคนทั่วไปเด็กบางคน ครอบครัวพอช่วยเหลือตัวเองได้ เขาก็ย้ายลูกกลับไปเรียนภูมิลำเนาของตัวเอง หลังจากจบม.6 แล้วทางวัดกับโรงเรียนเนี่ยพยายามหาทุนการศึกษาให้เด็กได้เรียนในระดับอุดมศึกษา ถ้าเด็กมีความสนใจหรือตั้งใจเรียนไปสอบเข้าได้ วัดก็จะช่วยกันหาทุนการศึกษาเราก็พยายามหาผู้ที่จะส่งเสียให้เด็กๆได้เรียนต่อระดับปริญญาตรี
ที่นี่ก็คือสร้างตำนานหลายท่านได้ข่าวว่ามีไชยา
ใช่ใช่ครับ
มิตรชัย
พี่เอครับ
แล้วก็มีอาโน้ต เชิญยิ้ม
สำหรับลุงโน้ตผมเรียกพี่โน้ตบ้างลุงโน้ตบ้างนะครับด้วยผมเป็นลิเกเนาะผู้ที่ฝึกหัดผมเนี่ยก็คืออาจารย์ศรีแพรนาคสิริเป็นลุงแท้ๆของพี่โน้ตถ้าความสัมพันธ์ของพี่โน้ตกับวัดสระแก้วเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กันโดยตรงก็คือแต่ว่าพี่โน้ตเนี่ยเมื่อก่อนก็อยู่ที่ป่าโมกแล้วก็เหมือนกับอยากจะไปใช้ชีวิตในกรุงเทพพี่โน้ตก็เลยไปตามเส้นทางที่ตัวเองไป
ค่ะ
ครับแต่ว่า
ก็คืออยู่ในบริเวณนี้
ใช่แต่ก็ไม่ได้อยู่ที่วัดสระแก้วโดยตรง
ไม่ได้อยู่ที่นี่
แต่พี่เอเนี่ยไชยา มิตรชัยเนี่ยพี่เอเนี่ยอยู่ที่วัดเมื่อก่อนนี้ผมไปเป็นรุ่นน้องของพี่เอด้วยความรู้จักสนิทสนมไหมในไม่เพราะว่าเราก็มีหน้าที่ตอนนั้นผมอยู่ลิเกวัดสระแก้วรุ่นหนึ่งส่วนพี่เอไชยา มิตรชัยก็อยู่วัดสระแก้วรุ่นที่4เขาก็จะมีบ้านพักอยู่ต่างหากแต่เราก็เห็นหน้าเห็นตากันอยู่ตลอดแต่ว่าเราไม่ได้ไปกินไปนอนคลุกคลีอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เนี่ยค่ะขาดแคลนส่วนใหญ่จะเป็นอะไรบ้างอะคะ
ที่นี่ณปัจจุบันนี้นะครับเด็กๆก็มาอยู่ที่วัดประมาณ900ณปัจจุบันนะก็จะมีทั้งเด็กเล็กเลยจนถึงโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเพราะฉะนั้นข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคของใช้สิ้นเปลืองแฟบสบู่แพซ่ายาสีฟันใช้ทุกวัน ผ้าอนามัยแม้แต่แพมเพิร์สนม อย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้เวลาดูแลอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องมีเป็นภาคส่วนอะไรอย่างนี้เรียบร้อย
ใช่ใช่ครับผู้หญิงก็จะอยู่ในหอหญิงจะอยู่ด้านนอกตัววัด
ค่ะ
ส่วนผู้ชายอยู่ในตัววัด
อ๋อ
ครับครูที่ดูแลหอมาจากไหนก็มาจากบางส่วนก็จะเป็นครูที่สอนที่โรงเรียนด้วยแล้วก็กลับมาดูแลที่หอด้วยก็เด็กๆก็จะเรียกพ่อเรียกแม่
ถามหน่อยว่าต่อเดือนเนี่ยเงินบริจาคหรือว่าของจากผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยพอไหมคะ
ไม่พอครับ
ไม่พอ
ทุกวันนี้กินบุญเก่าหมายความว่ากองทุนที่ตั้งเป็นมูลนิธิไว้เอาดอกตัวนี้มาบริหารนะครับแล้วที่วัดสระแก้วของเราได้พระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่
อ๋อค่ะ
9 พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 40 เป็นต้นมาวันละ 15,000 บาท ที่พระองค์พระราชทานให้จนถึงในหลวงรัชกาลที่ 10 ท่านก็สืบสานเจตนารมณ์ต่อถึงทุกวันนี้ช่วงโควิดที่ผ่านมา
ค่ะ
ไม่มีแขกเลยเราก็เลี้ยงเด็กให้อิ่มหนำสำราญทุกมื้อ
ค่ะ
นะครับอาจจะไม่เหมือนกับที่ว่าเวลามีแขกมาเลี้ยง
อืม
แบบนี้ก็อดทนกันมา <laughs> ช่วยเหลือกันมานะครับ
ค่ะ
ก็อย่างนี้ทางครูพงษ์เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกทางผู้ชมไหม
ท่านผู้ชมนะครับอยากจะมาร่วมบุญนะครับทำบุญกับเด็กๆที่วัดสระแก้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินนะครับข้าวของเครื่องใช้ ของอุปโภคบริโภคสามารถมาบริจาคได้ทุกอย่างแม้แต่ทุนการศึกษาครับอุปกรณ์กีฬา
ค่ะ
ค่ะ
สามารถมาบริจาคได้ครับ
ติดต่อได้ทางไหนคะ
ติดต่อทางวัดโดยตรงเลยนะเดี๋ยวจะให้ขึ้นเบอร์ของทางวัดกับทางโรงเรียน
ค่ะ
ทางโรงเรียนเนี่ยจะบริจาคเป็นบางอย่างก็สามารถตรงได้ที่โรงเรียนเลย
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นเป็นอุปกรณ์การศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคก็ส่วนของที่วัดก็จะสะดวกกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็แยกสองส่วน
วันนี้ต้องขอบคุณครูพงษ์มากได้ข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณนะค
ครับ
ะ
ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้ชมกันแล้ววันนี้นะคะเราได้ทำประโยชน์แล้วก็ได้ฟังสาระดีๆความประทับใจของกิฟวันนี้เลยนะคะกิฟรู้สึกว่าเด็กที่อยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กวัดสระแก้วเนี่ยค่อนข้างมีความเรียบร้อย
ใช่ถูก
เป็นระเบียบ
อืม
มันเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับผู้ใหญ่ในอนาคตมากกิฟว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่กิฟประทับใจมากเลยค่ะ
ใช่ส่วนพี่ชิก็ประทับใจเรื่องของว่าได้ฟังประวัติหลวงพ่อฉบับตัวหลวงพ่อเองเนี่ยก็เคยเป็นเด็กกำพร้ามาก่อนก็เลยเข้าใจจิตใจของเด็กกำพร้าแล้วก็อยากจะให้เด็กพวกนี้มีโอกาสเพราะเชื่อว่าการศึกษาทำให้คนมีโอกาสสำหรับเด็กๆเหล่านี้ก็คือน่าอยู่เลยอยู่แล้วมีความสุขละกันเห็นรอยยิ้มเป็นส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับกิฟนะกิฟมองว่าอย่างพวกเราเนี่ยคนกรุงเทพมีโอกาสที่มากกว่าสามารถที่จะแบ่งปันได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ดูคลิปนี้นะคะเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแบ่งปันแบบนี้บ้าง
อืม อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยสังคมบริจาคกันมาได้เนาะ
สำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะที่นี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของพวกเรานะคะในโครงการปันน้ำใจ สู่เด็กด้อยโอกาส เราจะมีอีกหลายกิจกรรมมาก ๆ ที่จะเกิดขึ้นในปี 2566 ที่กำลังจะมาถึงนี้ อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ
สาระดีๆของเรามีให้คุณเสมอนะคะ
ค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ช่อง GIFT-SHI แล้วก็ติดตามรายการ GIFT-SHI on Air ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ แชร์คลิปนี้รับรองว่าคุณได้บุญแน่นอนค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่กับเรานะคะ กิฟแล้วก็พี่ชิในครั้งต่อๆไป วันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ